ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลเมื่อคืน การที่เพิ่งได้แชมป์มาแล้วก็ เอานักบอลเรียกว่าเอาตัวเปลี่ยนตัวจากชุดชิงเนี่ย10 คนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีท่านหนึ่งเข้ามาถามว่าทำไมใช้งานของจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาก เพราะเฮนเดอร์สันเป็นหนึ่งเดียวที่มาจากนัดที่แล้ว มีอยู่2ข้อนะครับ <coughs> ข้อแรกก็คือตำแหน่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ที่เล่นก็คือเข้ามาคุมเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางจำเป็นต้องให้เฮนโดมาเล่นเนื่องจากว่า มันต้องพักฟาบินโยซึ่งฟาบินโยสำคัญกว่าไปแล้ว2นะครับ คือฟอร์มตกไปเยอะครับตามสภาพ ก็คือการวิ่งขึ้นลง box to box play อย่างที่เคยเป็นเนี่ยเยอร์เก้น คล็อปไม่ได้ใช้สูตรนั้นแล้วเขาจะต้องมีมิดฟิลด์ตัวที่เป็น box to box เองเนี่ยจะต้องสวิตช์บอลได้ นะครับทำทางได้ทุกอย่างเฮนเดอร์สันเคยทำได้ดีในช่วงต้นฤดูกาลแต่แผ่วเยอะนะฮะปีนี้ถือว่าแผ่วไปเยอะก็ตามวัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่แปลกที่จะใช้งานเขาแล้วก็จะไม่แปลกครับที่ อาจจะไม่ได้ใช้งานเขาอย่างเยอะในฤดูกาลที่แล้วให้สังเกตอะไรรู้ไหมครับให้สังเกตในช่วงของการที่ คัพไฟนอลเนี่ยน้อยครั้งนะครับที่จะมีการเปลี่ยนกัปตันทีมออกจากสนามนะประมาณแบบนี้นะครับก็ เป็น <coughs> ชัยชนะ 2-1 นะฮะของ ลิเวอร์พูลเมื่อคืนทาคุมิมินามิโนะก็อยากเจอนอริชทุกสัปดาห์เลยครับเพราะว่าเจอทีมอื่นแกก็อ่อน <laughs> เจอ ก็สถิติบอลถ้วยเนี่ยดูดีนะครับดูดีมากแล้วก็เป็นลูกที่750แล้วก็751ในยุคของ JK ในยุคของเยอร์เกนคล็อปแต่ว่า ในฟุตบอลถ้วยก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าทีมที่เจอเนี่ยมันเบาบางบรรเทาเบาบางอยู่และเช่นเดียวกันในนัดชิงชนะเลิศคัพไฟนอลเนี่ยเขาก็โอกาสสตาร์ทมันก็ไม่เห็นอยู่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยได้เห็นนั่นก็คือขนาดทีมนะครับ มันเร็วมากสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับเพราะว่า 2-3 ปีก่อนเอาแค่2 ปีปีที่แล้วเนี่ยตัวสำรองแทบไม่มีเพราะว่าบาดเจ็บกันเยอะนะครับ แล้วทีมมันก็ค่อยเติมเข้ามาเติมเข้ามาเนี่ยตอนนี้ถือว่าดูเลยครับเปลี่ยนได้10คนสบายใจแล้ว10คนเนี่ยด่านสุดท้ายมันอลิสันเบเกอร์อย่างเงี้ยมันเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปเราได้ยืนอยู่ถือว่านี่คือสิ่งที่ดีมากนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่นักฟุตบอลหลายคนครับลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางของ หลายๆถ้วยคือลงเล่น4ถ้วยฤดูกาลนี้สำลิดผลไปแล้ว1ถ้วยนะฮะก็คือคาราบาวครับซึ่ง ผมเดินทางไปทำข่าว นัดชิงชนะเลิศที่เขาเรียกว่า pitch side เลยนะครับริมขอบสนามเวมบลีย์เลย ต้องขอบคุณทาง PPTV แล้วก็ทางคาราบาวแดงนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมมองนะครับก็คือว่าการที่ยังอยู่ในอีกเส้นทางนึงคือ FA ครับซึ่งมันไม่ได้โหดเหี้ยม แล้วก็ไม่ได้ร้ายกาจมากกับทีมที่ถูกจับฉลากมาอยู่แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันลองทีมไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในพรีเมียร์ลีก สิ่งหนึ่งก็คือนักฟุตบอลหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในทีมที่เป็นทีมชุดใหญ่เนี่ย มันสามารถที่จะมีโอกาส ในการลงสนาม มีโอกาสที่จะลงไปเคาะสนิมมีโอกาสที่จะลงไปทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในแผนของโค้ชนะครับผมว่าไอ้จุดเนี้ยสำคัญนักฟุตบอลอย่างโจโกเมสก็ต้องบอกเลยว่านาทีปัจจุบันเขา เหมาะน้อยแล้วนะครับสำหรับทางการเล่นกับลิเวอร์พูลในชุดนี้ต้องบอกว่าเขาเหมาะน้อยลงไปเรื่อยๆตามวัยตามสภาพ ผมว่าตามวัยยังไม่เท่าไหร่นะฮะขออภัยถอนคำว่าตามวัยผมว่าตามสภาพโจตั้งแต่กลับมาจากการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยส่วนสำคัญเลยคือเขาไม่ได้เล่นนะครับเขาไม่ได้เล่นแล้ว พอไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยฟุตบอลพอมันยิ่งห่างเข้าไปในเกมระดับสูงเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วฟุตบอลสมัยนี้มันเร็วมากมันไปกันเร็วมันเติบโตเร็วไม่ใช่บอลวิ่งเร็วนะมันเติบโตเร็วมากนะครับแล้วก็ นักฟุตบอลหลายๆคนจะได้มีโอกาสลงเล่นแล้วก็ จะได้ต่อเนื่องบ้างนะครับอย่างคอนสแตนตินอส ซิมิกาสเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆว่าถ้ารวม ทุกระบบทุกแบบจริงๆเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะสู้ทางแอนดรูโรเบอร์สันได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีเกมให้เล่นก็ยังไหลลื่นไปนะครับได้เห็นนะเจมิลเนอร์อยากเล่นอะไรก็เล่นอยากทำอะไรก็ทำมันก็ได้เห็นแบบนี้นะครับขณะเดียวกันแผงมิดฟิลด์เนี่ยนะครับบางคนยังตั้งข้อสงสัยกับอเล็กซ์ อ็อกเลกแชมเบอร์เลนอเล็กซ์ อ็อกเลกแชมเบอร์เลนเป็นหนึ่งใน สองนักบอลนะของลิเวอร์พูลนะที่ได้ ติดทีมยอดเยี่ยมของคาราบาวครับนะ อเล็กซ์ อ็อกเลกแชมเบอร์เลนนะครับ ขณะเดียวกันข้างหน้ามีการตั้งคำถามกันว่าตกลงกี่คนผมเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าของลิเวอร์พูลเนี่ยมัน6+1นะครับ ไอคนที่6กับคนที่บวก1เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะระหว่างดีวอกโอริกี้หรือว่าทาคุมิมินามิโนะนะครับ คือ3คนแรกแน่นอนแหละมันต้องหินเหล็กไฟก่อนนับง่ายๆนะครับโรเบโตฟิมิโนโมเมดซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่ คนต่อมาก็คือเดียโก้โชตานะครับซึ่งตอนนี้ปิ่มเป็นตัวจริงไปแล้วและอีกคนหนึ่งก็คือเพิ่งมาใหม่ก็คือหลุยส์ดิอาซ28 วันเป็นแชมป์ไปแล้วนะนี่คือ5คนแรกนะครับคนที่6ก็คือดิวอกโอริกี้คนที่7ครับก็คือ ทาคุมิมินามิโนะหรือทาคุมิมินามิโนะอาจจะเป็นคนที่6ก็ได้แล้วก็โอริกี้เป็นคนที่7แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่า ผมพูดไปหลายครั้งแล้วใครที่ติดตามคงจำกันได้นะครับว่าทาคุมิมินามิโนะเนี่ยเติบโต แล้วก็โด่งดังขึ้นมาในตำแหน่ง ตัวรุกทางด้านขวานะครับช่วงหลังเยอร์เกนคล็อปมักจะให้เขาเล่นแล้วนะครับซึ่งถือว่าดีมากนะครับเนื่องจากว่าทาคุมิมินามิโนะกับดิโอโกโชตาเนี่ยเป็น2คนที่ cut inside ไม่ได้เลยนะ cut inside ไม่ได้เลยเพราะนั้นควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถนัดแต่แผนแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยแนวรุกคือ cut inside ทั้งหมดนะครับพอ cut inside ทั้งหมดเนี่ยตัวที่ลงมาเนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะต้องเล่นเหมือนเดิมไหม หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือถนัดทางไหนอยู่ทางนั้น แล้วก็เมื่อคืนถนัดทางไหนอยู่ทางนั้นนะครับแล้วทำให้พอมินามิโนะพออยู่ขวาเนี่ยนะผมว่า เขาท่าแฮะนะก็ประมาณแบบนี้นะครับนี่คือ เรื่องราวของลิเวอร์พูลนะครับประดุจตามหงส์ลงสนามนะหลังจากที่ไปตามถึงเวมบลีย์มานะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นชัยชนะเหนือ นอริชซิตี้2-1นะครับปีนี้ก็เท่ากับว่ามินามิโนะเนี่ยกด นอริชไป4เม็ดเลยนะ <laughs> กดนอริชบอกอุ้ยอยากเจอทุกอาทิตย์เลยนะฮะยิงประตูในยิงทั้งยิงทั้งจ่ายรวมกัน10ลูกแล้วนะครับในฟุตบอลถ้วยปีนี้ก็โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่เก็บตกจับประเด็นมาฝากกันนะครับตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้วนะครับเดี๋ยวก็กลับมาสนุกสนานครื้นเครงกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ